เขาเขาเขาจะต้มงูเหรอ
เอาแล้วแล้วกินอะไรอ่ะมันทำอะไรกินมัน
เอา
สดเนี่ย
ต้มแล้วเนี่ย
ใส่
เออ
มาดู
สดเงี้ยน่ะ
ไว้สดอ่ะดูดิ
ปลาช่อน
ช่อนอเมซอนเนี่ย
ช่างร้านนี่ยิงเนี่ย
นี่
ยิงในคลอง
มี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 สองกว่าเนี่ย
ใช่ครับ
นี่
ปลาตัวใหญ่
นี่แม่ดู
นี่ แล้วที่ปีที่แล้วว่ายิงไม่โดนไม่โดนไอ้ตัวใหญ่ๆตรงนี้แหละ
อืม
ยาวนี่ สูงก็หัวเข่าจริงอ่ะถ้าเอาห่าง
เดี๋ยวเดี๋ยวช่างให้ดูมีตาช่างไหม
มีอยู่ข้างบนบ้าน
อ๋อเดี๋ยวช่างให้ดูว่าเท่าไหร่
ปาด
อาจจะอาจ อาจจะต้มส้มครับตัวนี้
อุ้ยหลังนี่ปลาคอใหญ่
เดี๋ยวมีแบบคนใหญ่อยู่
มันก็จะเหมือน
ที่ได้มาเมื่อกี้ก็ใหญ่แม่ตัวละโลกว่าครับสามตัว
นี่นี่นี่ดูหูโบกเนี่ยเนี่ยดูเนี่ยดูหูเนี่ย
นี่อยู่ข้างในนี้ก็อีก
แม่ไม่เคยเห็น <laughs> ป๊าด
บ่มันของยังสี่บ่หนา
มันบ่ค่อยมีแล้วมันเป็นหกแม่มันหมดไปตัว
คนเขาหมานเขาหมานเขาหมาน
เออ
อันนี้สี่แล้วไอช่อนฮะดีแตก
เขาหมานเขาหมาน
เอา
ดูหูนี่ครับ ท่านผู้ชมดูหูนะครับ
ไปเฮ็ดหยังแบบนี้
นี่ เอาม้ามาดูนี่อีก
อ่ะแม่ไปเบิ่งพุ่น พุ่นกับใส่โล่คือกันแม่ นี่ อืมเบิ่งพุ่นนะพุ่น
เนี่ยไอไอตัวนี้ก็โลกว่าแล้วแล้วดูความใหญ่เนี่ย
อันนี้ก็น่าจะโลสองแม่
ขนาดนี้โลกว่านะ
อ่าทายกันดูสิว่าตัวนี้กี่
ผมว่าอยู่ที่สองสอง
กิโล
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เออสองโลกว่า
สองโลกว่าตัวนี้ก็โลกว่าอะไรนี่ก็ได้นี่
เนี่ยไอตัวนี้
นี่
ไอตัวนี้ว่าใหญ่
อันนี้
โลกว่าบักนี่
แล้วนะเนี่ยดูเทียบกันนี่
ผมก็ว่าน่าจะประ
อันนี้ก็โลสองเลยแม่
ผมว่าสองสองโลสองโลสองสองโลสามประมาณนี้
สองโลสองขึ้น เบิ่งหัวมันเบิ่งหัวมัน
ก็หัวใหญ่กว่ากำปั้นอีกอ่ะ
มันถือ
เบิ่งหัวมัน
ถึงมองได้แล้วมัน
โอ
ถึกนี่
คือ
้ยนี่
แม่เร่งเร่งใส่นี่
โอ้แม่
ถึง
นี่
เร่ง
แม่น
ข้อ
ส่งเพราะมันใหญ่
นะเข้าต้นคอเลยเป็นไง
แล้วดูนี่
น้ำตื้น
นี่
ตัวนั้นไม่ตื้นตัวนั้นลึก
ฮะ เนี่ย
ตัวนั้นอยู่ประมาณ
มันลึกก็บอกอยู่ว่าน้ำ
เลิก
อยู่ประมาณอยู่ประมาณเอวหรือมันคอนี่แหละ
ตรงนั้นลึก ก็ ช่างเบาผมก็บอกอยู่ว่าตรงนี้มันปลามันไปอยู่ตรงนู้นก็ยังบอกช่างเบาให้ตามไปยิงตรงนู้น
ไปเห็นแล้วขึ้นไปปั๊บหัวมันโผล่มา
ลักมีปลาใหญ่ยาย ลักมีปลาใหญ่หว่ะ
หลังมีไปไง
ข้องนั่นมองเข้าไปงม
นี่
นี่นี่ให้ให้แม่ดูก่อน
หอยน่ะ
นี่
นี่ดูดูลังแปดสิบลิตรเนี่ยฝามันเนี่ย
อืม
โอ้แม่
ความยาวเนี่ย
เอามาแต่ห้อง
ก็บอกแล้วมันบึกบึกบึก
เอามาแต่ห้องน่ะ
เออมัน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 สวบหยังมันสวบยาอยู่ดิ
ใหญ่มากตัวนี้
กันนั่นล่ะผมมายิ่งผลมาแล้วนี่ดูหัวมัน
บอกแอปแล้วว่าปลามันบึกบึกบอกว่าน้ำมัน
อ่ะอ่ะดูดู
เออเออดูขวดเบียร์
ดูดูดูขวดเบียร์ท้ายท้ายขวดเบียร์อ่ะดูขวด
ยังบ่นี่เราเว้ย
ดูท้ายขวดเบียร์ครับ
มันอยู่ใต้ใต้ผักฟองอะลูกมันอยู่ใต้
อืม
เนี่ย
ผัก พอน้ำขึ้นนะมัน
ใหญ่
มันอีกมันมีหลายตัว
บา
ว่างมานั่งเล่นนั่งลอย
ด
ป๊อด
ตัวใหญ่แท้
เห็น เห็นมันเป็นแบบใดอยู่แสดงมันจะ
ตัวนี้ต้มส้มบ่วะต้มส้มหรือเผา
ต้มต้ม
ขึ้นเนาะ
ต้มส้มเนาะ
ใหญ่ขนาดนี้เผากินไม่เรื่องหรอก
อ่าต้มส้ม
ครับ
ล้วน
แสดงว่ามันจูอย่าง
มันบึกมันไม่ไป
มันฟูขึ้นมาแม่ผมขึ้นไปตัวแรกอะเห็นบ่แม่นไอ้ตัวนึงหรือเปล่ามันโผล่มาจากไอ้กอ
มันคนละตัวมันมีหลายตัว
เออเดี๋ยวเดี๋ยวไปซ้ำว่าปืนอยู่นู่น
เนี่ยอีตัวนี้ก็ตัวเท่าขวดเบียร์แล้วนะอีตัวเนี้ย ดูดิ
สายสายสวยๆนี่
บอกแอปเลย
ช่างละก็บอกว่ามดกัดไข่กลับมาแล้วมั้งไอ้บางทีบอกช่างละโดนมดกัดไข่กลับมาแล้วตอนเกงมาแล้วอ่ะ
จะ ไม่ใช่ก็ห่อปลาอะไรมาแล้วนึกว่ายี่สกเห็นมันขาวใหญ่ยาวเลย
เออทีแรกที่ว่าได้ไปยี่สุกไปมายี่สุกก็มี
แอบแอบเอาลงถังไว้ให้พี่ดอนเข้ามาเปิดนะเขาทำคลิป
อืมอืมอืมเพื่อพายแบบว่า
แอบไปดูไปดูลูกปลาช่อนดิ
ทายเอาบ่แอป
ไม่ใช่ไอ้ต้อม
ทายเขาทายเรา ทายตีบ่
ครับ
โอ้โหดู
ดูนะดู บางนี้เอาตัวใหญ่สุดๆขึ้นมาคู่กันดิไอ้ตัวปากบาดอะปากบาดใหญ่กว่านี้
อืม
เออตัวปากบาดนี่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 เออ
เออ
อันนั้นของคุณแอฟก็เออเนี่ยอ้วนตึ๊บเลยนี่
ปวดหางกุ้น
มันชนรอบมา
ใช่
ดันรอบออก ประมาณนี้ครับปลาฮะวันนี้ก็ช่อนก็
โอ้โห ดูร่องรอยการต่อสู้ไหมโดนเบ็ดโดนอะไรมาโดนทุกรสชาติอ่ะปลาตัวเนี้ย
แล้วก็ชากมานะฮะช่อนวันนี้บานพุ่งไปหมดเลย นี่ฮะ ช่อนล้วนๆวันนี้นี่
โอ้โหดูตรงนี้ความใหญ่ของมัน
ใหญ่ บังเขามิดไปหมดเลย
ใหญ่จัด
เอาแล้วปลากระสงใช่ไหม
อ้าว
นั่นไง
ไม่มี
เฮ้ยกระสงอยู่บ้านนู้นอยู่กระสงอยู่กับไอ้ต้อม
อยู่กับท้ายรถกันนู้นเดี๋ยวก็มา
แค่นี้ก่อนนะครับ
ถือมาละเดี๋ยวถ่าย